สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการอาจารย์หม่า WorldWide รายการที่จะเปิดโลกทัศน์ทุกท่านให้รู้จักกับท่านอาจารย์มากยิ่งขึ้นนะคะรวมถึงศาสตร์ฮวงจุ้ยวิชาของท่านอาจารย์ด้วยนะคะอืม
อืม เออนี่ออกทะเลไปไกลนะเทปที่แล้วนะครับ เพราะว่า
เอาก็บอกแล้วไงว่าอาจารย์หม่าโวยวาย
เออ นะ มีเรื่องคือจริงๆอ่ะเราเรา
อันนี้ อันนี้ <laughs> คือ
ป๋าเนี่ยทำทำงานกับอาจารย์มาสิบกว่าปีแล้วป๋าตามอาจารย์ไปไปแทบจะทุกที่เลย
เอางี้เอางี้ อ่า
เพราะฉะนั้นมันมีเรื่องที่ที่มันเป็น behind the scene เนี่ย โอ้โห
อืม
เยอะแยะลึกลับมากมายที่ที่พวกเราไม่ได้รู้อ่ะ
ก็ต้องจดไว้บ้างนะ เดี๋ยวความจำสั้นเออ
เออ
เดี๋ยวบอกว่าอัลไซเมอร์ถามหาแล้วก็ไม่ได้เล่าให้คนอื่นฟังแล้ว
นั้น คือคือเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่เราเราฝังอยู่ใน
ค่ะ
memory เราเพราะเราประทับใจเราเห็นเห็นเห็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นอ่ะเราก็รู้นะอ่ะเพราะฉะนั้นเทปนี้เรากลับมาคุยกันถึงเรื่องดาวห้าอีกทีหนึ่งนะ
อืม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  ใช่ใช่ อ่ะ ดาวดินคือพลังจาก
อ่ะเท้าความก่อนเผื่อเผื่อคนที่ไม่ได้ดูตอนที่แล้วกลับมาดูตอนนี้นะเรากำลังพูดถึงพื้นที่ตรงกลางบ้านที่มีตำแหน่งเนี่ยดาวเนี่ยหรือว่าหมายเลขประจำพื้นที่คือหมายเลขห้านะครับคือบริเวณหัวใจของบ้านหรือว่าจุดไทจีของบ้าน
ค่ะ อืม
บริเวณพื้นที่ไทจี
ก็เรากำลังพูดถึงว่าความสำคัญของพระราชวังกลางบ้านหรือ
อืม
พื้นที่กลางบ้านสำคัญอย่างไรนะคะ
อ่า
เราเคยเราบอกไว้ว่าตามปกติแล้วเนี่ยฮวงจุ้ยจะอยากให้กลางบ้านโล่งๆ โล่งสะอาดสว่างนะคะเหตุผลเพราะว่าในพื้นที่กลางบ้านนี้มีดาวหมายเลขมีดวงดาวหมายเลขห้ามีพลังของหมายเลขห้าอยู่ซึ่ง
อืม อ่า สถิตอยู่
ซึ่งพลังของหมายเลขห้านี้เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง
ใช่
ใช่ไหมคะ เป็นจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง
คือ พลังทางฮวงจุ้ยเนี่ยไม่ว่ามันจะเข้ามาจากประตูแล้วเข้ามาทางไหนก็ตามนะครับสุดท้ายมันจะต้องมารวมตัวกันก่อนตรงบริเวณที่เป็นจุดศูนย์กลางหรือว่าจุดไทจี
อืมแล้วจึงเคลื่อนที่กระจายไปในยังทิศต่างๆนะคะ
อ่า ทิศต่างๆนะครับ
นี่เป็นสาเหตุที่ว่าเราถึงบอกว่า เอ้ย พอมันเป็นตัวแทนของจุดเริ่มต้นทุกอย่างแล้วเนี่ย มันจึง
อืม
ไม่ควรมีอะไรทับทั้งสิ้น
ใช่แล้วมันก็จึงเป็นตำแหน่งสำคัญเพราะฉะนั้นถ้ามันเริ่มต้นหัวด้วยความที่ไม่ดีแล้วเนี่ยพลังในพื้นที่อื่นของบ้านก็จะเป็นไม่ดีไปด้วยนะครับอย่างเช่นมันเป็นส้วมอย่างเงี้ย
อืม ก็จะเสียหายไปหมดอืม ค่ะ
อ่ะมันก็ไม่สมบูรณ์แล้วหรือมันแหว่งมันไม่ครบองค์ประกอบของพลังงานพลังงานรวมกันไม่ได้อย่างเงี้ยมันก็ทำให้พลังงานที่กระจายไปในทิศอื่นๆเนี่ยไม่แข็งแรงตามไปด้วยอันนี้คือคุณสมบัติของมันอ่ะทีนี้มาดูดาวห้าที่อยู่ประจำพระราชวังกลางบ้านนะคุณอยากมีหรือคุณไม่อยากมีไม่ได้มันมีทุกบ้าน
อืม อันนี้คือโลซูหรือลั่วซูนะคะ
อ่าเมื่อไหร่ที่ประกอบขึ้นขึ้นมาเป็นผนังนะครับสี่ด้านมีหลังคาครอบเป็นตัวพื้นที่บ้านปุ๊บมันจะต้องมีจุดศูนย์กลางณจุดศูนย์กลางนั้นน่ะมีดาวหมายเลขห้ามาสถิตอยู่ดาวหมายเลขห้าเป็นธาตุดิน
ต้องบอกก่อนว่าโหลสูหรือลั่วซูเนี่ยจะว่าไปแล้วเป็นต้องเรียกว่าฮวงจุ้ยหลังกำเนิดนะเพราะว่าฮวงจุ้ยก่อนกำเนิดเนี่ยถ้าเป็นฮวงจุ้ยก่อนกำเนิด
อืม
สัญลักษณ์ที่ใช้แทนกลางบ้านก็คือสัญลักษณ์ที่เป็นเทพเจ้างูดิน
อืม
นะคะเป็นงูดิน ส่วนซ้ายขวาหน้าหลังเนี่ยก็มีแค่สี่ทิศหลักนะคะ
อืม
ซึ่งก็มีเทพเจ้าประจำตำแหน่งอยู่เป็นเทพเจ้าทั้งสี่เหมือนที่ใครๆเคยได้ยินกันที่เขาเคยพูดกันบ่อยๆเนี่ยนะ
อืม อืม
ทีนี้พอแปลงมาเป็นแปดทิศตรงกลางจึงถูกแทนด้วยหมายเลขห้าซึ่งเป็นธาตุดินซึ่งเป็นสีเหลืองก็จะ
อืม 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 อืม
reference นะ
อืม
อ้างอิงกลับไปถึงเทพเจ้างูดินเหมือนเดิมอ่ะก็เป็นดินนั่นแหละ
อืมอืม อืม นะทีนี้คุณสมบัติของดาวหมายเลขห้านะครับตัวดาวหมายเลขห้าเองเนี่ยเป็นดาวที่เป็นอัปมงคลที่สุดในบรรดาเก้าดวง
เอางี้ ถ้าเป็นถ้าเป็นเขาเรียกว่าถ้าดวงดาวสถิตอยู่บนฟ้านะคะดาวบนฟ้าดาวหมายเลขห้าจะชื่อดาวเหลียนเจินนะคะเหลียนเจินรู้ไหมว่าเป็นเทพแห่งอะไร
อืม อืม
เทพแห่งโรคระบาด
อืม
ชื่อบอกมาเลยนะว่าเป็นดาวที่เป็นเทพแห่งโรคระบาดและความชั่วร้ายนะคะถ้าเป็นดาวบนฟ้านะจัดว่าร้ายที่สุด
อืม อืม อืม
จะทำให้เจ็บป่วยหนักเสียเงินเสียทอง
อืม อืม
การโคจรเอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อใดก็ตามที่อยู่นอกยุคห้าซึ่งจริงๆแล้วจะว่าไปแล้วเราไม่มียุคห้านะอ่ะคือพลังด้วยความที่เป็นพลังเป็นเขาเรียกว่าพลังเป็นกลางเพราะฉะนั้นมัน
อืมไม่มียุคห้าเพราะว่า ตรงกลางอ่ะเออ ไม่มี
มันโบ
ใช่
อ่ะมันต้องซึมซับจากพลังต้นยุคแล้วก็พลังท้ายยุคมาผนวกกัน
อ่างั้นถ้าเป็นต้นยุคนะเป็นหนึ่งหนึ่งถึงสิบปีแรกเราจะใช้ดาวสี่
ค่ะ อืม
หนึ่งแล้วก็สิบเอ็ดถึงยี่สิบปีหลัง
คือคือหมายความว่าจะได้รับพลังจากยุคสี่มากกว่าใช่ไหมคะ
ยุคสี่อ่า พอสิบปีหลังเราจะใช้พลังจากยุคหกนะครับตัวยุคห้าเองมันไม่มีดาวดาวที่สามารถเขียนบ้านได้มันไม่มีดาวยุคห้านะอันนี้ให้ให้ความเข้าใจไว้อ่ะทีนี้
ค่ะ อืม ทีนี้
มามาต่อที่ดาวห้า
อ่ะเพราะฉะนั้นในเมื่อเป็นโรคระบาดแล้วนอกเหนือจากโรคระบาดนะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเนื้องอกนะคะ
อืม
อัมพาต
อืม
อุบัติเหตุโดยที่ไม่คาดคิดนะ
อืม อืมเนี่ยแหละ
ค่ะ
ห้ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแบบปัจจุบันทันด่วนนะ
อืม
แบบอยู่ดีก็เกิดขึ้นไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยอยากเกิดก็เกิดอะไรอย่างเนี้ย
เช่นเช่นนะคะเช่นถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่รวมกับดาวสองนะคะ
อืม
ห้าสองมารวมกันเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยบ้านนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าห้าสองอยู่ในทิศตะวันตกเฉียงเหนือ
อืม อืม
พอคู่ดาวนี้มาอยู่รวมกันปุ๊บ โดยมากแล้วเราจะพบว่าเจ้าบ้านจะเป็นมะเร็งแบบเฉียบพลัน
อืม
เวลาพบเนี่ยมักจะพบในระยะที่สามหรือในระยะที่สี่แล้วช่วยไม่ไหวแล้วส่วนใหญ่จะเป็นในส่วนที่เป็นสมองหรือปอดนะคะอืมอันนี้อันนี้ยกตัวอย่างนะแต่ถ้าเกิดกรณีเป็นห้าเก้า
อ่านี่แหละ อืม อืม อืม
สมมุติถ้าห้าเก้าแล้วก็ตั้งอยู่หน้าประตู
อืม
ประตูหน้าแล้วให้บังเอิญว่า มีพิฆาตที่ประตูหน้าอย่างรุนแรงหรือประตูหน้าเป็นดาวทรงเนี่ยนะเราเคยเจอกรณีนี้ก็คือว่า
อืม
ประสบอุบัติเหตุรถคว่ำทั้งครอบครัวเลยนะคะอันนี้อันนี้คือยกตัวอย่างให้ฟังนะคะว่า
อืมอืม อืม
ความร้ายของดาวห้าเนี่ย ขึ้นอยู่กับว่าจะร้ายร้ายไปทางไหนเนี่ยจะขึ้นอยู่กับว่าอยู่กับดาวอะไรอ
อืมื
ม
นะแต่ว่ามันตั้งต้นแล้วแหละว่าว่าว่าเริ่มต้นไม่ดีอ่า
ว่าร้าย ว่าเป็นเทพแห่งโรคระบาดไงคุณอยู่ตรงนี้แล้วเออ
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงบอกว่าทุกบ้านจำเป็นต้องทำฮวงจุ้ยเมื่อไหร่ก็ตามที่เข้ามาในบ้านปุ๊บพลังมันจะ
ค่ะ
standby ด้วยเรื่องของของความเสียหายเรื่องของอุบัติเหตุ
อื
อุบัติเหตุเหตุเพศภัยต่างๆมันมีอยู่แล้วไงเหมือนป๋าหรือว่าเดี๋ยวท่านที่ท่านอาจารย์สอนยกตัวอย่างให้ฟังเสมอนี่คือคุณผัดกับข้าวไว้
ม อืม
คุณอยากจะกินผัดกะเพราคุณผัดกะเพราไว้ แล้วคุณไม่กิน
วางทิ้งไว้
ยังไงมันก็จะเสียโดยธรรมชาติของมัน
อืม
มันเสียแน่นอน
อืม
มันไม่ต้องคาดเดาไปทางอื่นเพราะมันไม่มีทางอื่นมันคือเสียหายแน่นอนเพราะฉะนั้นในพื้นที่กลางบ้านก็เหมือนกันมันเริ่มต้นด้วยความที่ตั้งธงไว้เลยว่าเสียหายแน่นอนแต่ทีนี้เมื่อไหร่ที่มันจะเสียหายเนี่ยมันจะต้องดูผลกระทบว่ามีอะไรเข้ามามากระตุ้นมัน
อืม อืม
หรือมารวมกับมัน
มันก็เหมือนปฏิกิริยาเคมี
ใช่ถ้า
นะบางทีสารตั้งต้นเนี่ย
อ่า
ยังอ่ะสารตั้งต้นร้ายแต่จะเกิดระเบิดไม่เกิดระเบิดขึ้นอยู่กับว่าเอาอะไรใส่ลงไปอืม
อ่า ไม่รู้ ใช่ทีนี้ถ้าเราจะปรับเนี่ยทำไมฮวงจุ้ยต้องสะอาดสว่างโล่งเป็นระเบียบถ้าพื้นฐานคุณสะอาดสว่างโล่งเป็นระเบียบแล้วเนี่ยมันตัวกระตุ้นมันไม่ค่อยมีมันมีน้อยมากมันอันนั้นมันขึ้นอยู่กับเวลาแล้วล่ะนี่คุณแทบจะปิดประตูเรื่องเรื่องรุนแรง
อืม อืม อย่าง อย่างแรกหมายถึงว่าลดความเสี่ยงใช่ไหมคะเพราะว่า
ใช่ลดความเสี่ยงไปเยอะเลย
เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามสมมติดาวกลางบ้านเป็นคู่อ่ามีดาวห้าแล้ว
อืม
มีคู่สองสามเข้าไป
เนี่ยเนี่ยปีหน้าเนี่ยปีหน้าจะมีดาวสามเข้ามาอย่างเงี้ยอ่ะ
อ่ะโอเคหรือว่าบางบ้านเนี่ยมีคู่สองสามอยู่แล้ว
อืม
แล้วบังเอิญว่ากลางบ้านเป็นห้องน้ำทีนี้ท่านอาจารย์บอกแล้วเวลาห้าโดนน้ำเนี่ยไม่ใช่ว่าห้าจะอ่อนแอนะ
อืม อืม ไม่ใช่
<laughs> ใช่มันจะกลายเป็นน้ำโคลนไงซึ่งมันก็จะ
แล้วมันเป็นโคลนเน่าด้วย
ถูก
เออ
มันก็จะหนักขึ้นไปกว่าเดิมอีกนะคะซึ่ง
เออ
กรณีเช่นนี้เนี่ยท่านอาจารย์ถึงบอกว่าเหมือนป๋าบอกอะสะอาดสว่างไว้ก่อน
ใช่
ลดความเสี่ยงอันดับที่หนึ่งก่อน
อ่า
ทีนี้ถ้าเราจะลด
หรือหรือสองนะอีกอันหนึ่งนะที่ที่สามารถทำได้เลยนะ
อืม
คุณแก้เคล็ดพื้นฐานไปเลยโหลสูที่ท่านอาจารย์เคยสอนเนี่ย เอาง่ายที่สุดคือเอาพรมเหรียญหนึ่งหกแปดของท่านอาจารย์เนี่ยไปวางไว้เออไปวางไว้ที่กลางบ้านเลย
ไปปูไว้ ค่ะ
อย่างน้อยอะไรมาเนี่ยมันก็มันก็สลายความเป็นอัปมงคลลงไปได้ระดับหนึ่งแล้ว
ต้องต้องต้องถือว่าก็ก็ช่วยได้เกือบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะเพราะอะไรเพราะถ้าดาวสี่เข้าพรมแดงจัดการไปแล้ว
เออ อืม
แล้วก็แปลงห้าหรือว่าแปลงจาก
อ่ะ
อ่า
ห้าเนี่ยมันเป็นธาตุดินใช่ไหมล่ะยังไงมันก็ต้องเปลี่ยนเป็นโลหะ
ไม้ ถูกต้อง ถูกต้องก็เปลี่ยนเป็นเหรียญหนึ่งหกแปดอยู่แล้วนะคะอืม
อ่ะ เออเป็นเงินหนึ่งหกแปดไปให้หมดเลยเนี่ยเป็นมงคลหมดเลยหรืออย่างถ้าเป็นคลาสสิกรุ่นเก่าก็ใช้ผีซิ่ว
อืม คู่หนึ่ง
สตะโลหะคู่หนึ่งขนาดคู่หนึ่งนะตัวหนึ่งเอาไม่อยู่นะต้องสองตัว
คือแต่แต่บางคนนะคะถ้าเกิดว่าในบางบ้านที่ที่ที่ไม่ไหวจริงๆนะท่านอาจารย์ก็ให้เริ่มต้นด้วยเหรียญจีนหกเหรียญผูกด้ายแดงก่อนเลยนะคะ
อืม อ่านั่นแหละ
เอาแค่เหรียญจีนหกผูกด้ายแดงก่อนก็ได้หรือบางบ้านจะเลือกเป็นน้ำเต้าก็ได้นะคะ
เนี่ยอาจารย์เขาถึง ใช่อาจารย์ถึงเร่งเร่งให้พวกเราปรับฮวงจุ้ยนะคือการที่คุณจะปรับได้คุณต้องเข้าใจแล้วคุณต้องมาเรียนมากขึ้นนะครับตั้งใจเรียนนิดนึง
อืม คือ โดยเป้าหมายเนี่ยนะเราเนี่ยไม่เคยเราเราไม่เคย ขายของเราเราไม่เคยมาเพื่อที่จะโปรโมทขายของ
อืมอืม
เรามีเหตุผลทุกอย่างว่าเราจะใช้อะไรเราเคยอธิบายแล้วว่าของ
เออแล้วก็เท่าที่จำเป็น
ถูกต้อง
หรือเอาน้อยเริ่มจากเริ่มจากเล็กน้อยที่สุดที่คุณสามารถทำได้นะ
เรา เอางี้อยากจะอยากจะพูดถึงบ้านหลังหนึ่งที่เขาที่ตอนแรกเขาเขาไม่สามารถมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาติดขัดไปแล้วเขาไม่สามารถทำเคล็ดได้ทั้งหมดนะคะ
อืม อืม
แล้วเขาก็เลยเว้นไปแล้วเขาก็ไม่ได้ทำเคล็ดนะ
อืม
ทีนี้แต่ว่า ยังโชคดีที่ต้นทุนเขาดีแล้วก็พื้นฐานที่เขาจัดไว้แล้วเขาก็พยายามทำบางอย่างที่เขาทำได้แหละ
อืม อืม
เช่นเวินช่างเล็กน้อยอะไรเงี้ยนะคะอ่าแล้วก็อ้อแล้วความโชคดีก็คือมีพรหมเหรียญหนึ่งหกแปดอยู่กลางบ้านผืนหนึ่งนะคะมีผืนหนึ่งแต่ว่าทั้งหลายทั้งปวงนี่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าท่านอาจารย์ไปตรวจดูให้แล้วคุณติดขัดอะไรเนี่ยคุณมาบอกทีมงานนะคะคุณปรึกษาทีมงานเพราะว่าทีมงานย่อมจะมีคำแนะนำอื่นๆที่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยคุณสามารถทำได้เองก่อน
เหวินช่างอ่าทำได้เปิดไฟเนี่ยบางตำแหน่ง เออ เอออยู่กลางบ้านพอดีเออนั่นแหละ เออ เออ ใช่ใช่
โดยไม่ได้สิ้นเปลืองเงินทองมากมายนะคะอืม
ใช่ เคล็ดท่านอาจารย์มีเยอะแยะนะครับทั้งมีทั้งแบบมีต้องใช้ของเคล็ดหรือเป็นพวกอาถรรพ์เนี่ยแค่เป็นของง่ายๆที่คุณสามารถหาได้แต่คุณต้องเข้าใจว่าเขาให้ทำเพื่ออะไรแล้วในยุคเก้านี้นะครับอาจารย์เนี่ยตอนนี้ปล่อยของก็คือใช้อาถรรพ์สายมูเนี่ยอาถรรพ์ฮวงจุ้ยเยอะมากนะครับซึ่งมันเป็นของหาง่ายๆเลยเนี่ยเป็นถังน้ำเป็นไม้ฟืนเป็นหินอะไรเนี่ย
ใช่ อืม ใช่ อืม อืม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  อืม
แต่ว่าคุณต้องรู้องค์ประกอบมันวิธีการตั้งกระทั่งไข่ไก่ยังสามารถทำเป็นเคล็ดได้เลย
ใช่
เออสิ่งที่คุณต้องกินทุกวันเนี่ยก็ใช้ได้นะครับเพียงแต่ว่าคุณต้องเข้าใจนิดนึงเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกป๋าบอกว่าดีที่สุดเนี่ยเหมือนดูตัวอย่างน้องๆที่เราไปตรวจอีสานมาคราวนี้คือขอให้อาจารย์ไปชี้แนะเถอะอย่างน้อยนะ
อืม ค่ะ อืมใช่
อะไรมันถูกอะไรมันผิดเนี่ยคุณจะได้รู้ แล้วก็จะได้ระวังตัวถูก
อืม
ใช่ไหมพอระวังตัวแล้วเนี่ยหนักมันก็จะกลายเป็นเบาไง
ดีกว่าดีกว่าจะต้อง
เหมือน ดีกว่าไปตรวจเจอแล้วเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายอย่างเงี้ยแล้วต้องตายอ่ะเออแล้วก็แล้วไปทำไงอ่ะ
รักษาไม่ไหวแล้วรักษาไม่ทันแล้วคือ ฮวงจุ้ยก็มีช่วงเวลาของมันนะ
อืม
มันไม่ใช่ว่าเราจะเราคือมันไม่ใช่มันไม่ใช่ว่าจะทำเมื่อไหร่ก็ได้นะ
เออถ้าโมเมนตัมมันหมดแรงแล้วเหมือนเหมือนลูกตุ้มมันนะ
จริงๆแล้วใช่ ถูกอืม
มันติ๊กตอกเนี่ยมันยังขึ้นได้ใช่ไหมมันมันหมุนหมุนถึงวันหนึ่งที่มันไม่มีแรงแล้วมันแตะแล้วมันก็ทีเนี้ย
อืม อ่า
พอเครื่องดับแล้วเข็นยากแล้ว
หรือไม่พอถ้าหลายๆอย่างเป็นสัญญาณแล้วเนี่ยครั้งนี้ที่เราไปก็เหมือนกันนะคะ
อืม
แค่เขาเริ่มมีสัญญาณว่าเฮ้ยมันผิดปกติจากที่มันเคยเป็นมาแล้วเขารีบเชิญอาจารย์เลย
เออ เออ
ซึ่งมันดีมากนะเพราะว่าเตรียมตัวไว้ก่อน
เออ
ก่อนที่แบบโอ้โหถ้าพ้นไปแล้วเนี่ยโอ้อันนั้นแก้ยากละเหมือนที่ท่านอาจารย์เคยบอกว่าถูกยิงไปแล้วอ่ะ
อย่าใช่ เออนะ
มันไม่เหมือนกับที่จะต้อง <laughs> เอา
<laughs> เออมันเป็นรูไปแล้วนะ
ก็ถูกยิงไปแล้วอ่ะใช่
เออ
มันไม่รู้ไปแล้วจะปะจะยังไงมันก็ไม่เหมือนเดิมนะมันไม่มีทางเหมือนเดิมอยู่แล้วอืม
ใช่ใช่ นะเขาบอกแล้วว่าภาชนะเหมือนแก้วล้าวไปแล้วนะครับยังไงศักยภาพก็ไม่เต็มที่เท่ากับแก้วที่ยังใช้ได้อยู่
ใช่ ถูกต้อง อืม
อ้าวทีนี้กลับมาดูในพื้นที่ทุกบ้านมันจะมีดาวห้าตั้งอยู่เนี่ยแล้วเวลาที่มันเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเหมือนกับว่าการที่อันนี้เจ้าบ้านเจ้าบ้านพร้อมหาเรื่อง
ค่ะ อ่า
มีแขกมา
ค่ะ
กระตุ้นให้เจ้าบ้านหาเรื่อง
บวก <laughs> โมโห
เออมันก็อาละวาดอย่างเนี้ย
เออ เจ้าบ้านปล่อยของเลยหรือไม่แขกที่มายื่นปืนส่งให้อะไรแบบนี้นะคะแบบนั้นเลย
อ่า เออส่งให้เนี่ยแล้วก็หรือไม่ก็ชวนกันไป
เออ
ยิ่งไปกันใหญ่เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยในรอบของการเปลี่ยนแปลงของดวงดาวในแต่ละปีเนี่ยมันก็จะมีผลไปกระตุ้นตรงกลางบ้านอยู่แล้วแหละซึ่งในในยุคแปดมันก็มีแปดมาคุมอยู่กลางบ้านอีกตัวหนึ่งเพราะแปดมันอยู่กับห้าเนี่ย
ค่ะ อันนี้หมายถึงแปดยุค
แปดยุคไงทีนี้พอ
พลังของยุคคุมไว้
เออคุมไว้อยู่มันก็ยังยังน้อยก็มีคนปามหน่อยว่าเอ้ยมึงเบาๆหน่อย
อ้าวเอานี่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 เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าแปดคือดาวเงินทอง
อ่ะ เออ
เออและดาวความดีเป็นมงคลมากที่สุดในเก้าดวงนี้นะคะ
อ่ะเห็นไหม
มีมงคลมากต่อบริวารและทรัพย์สินเพราะฉะนั้นเวลาแปดเป็นความดีเนี่ยจึงสามารถแก้ไขเทพร้ายได้เออ
เออ ถูกไง ไอ้นี่เป็นเลวไงไอ้นี่มีตำรวจเฝ้าอยู่ไง
ไม่กล้าไม่กล้าเหิมเกริมเออ
ไม่กล้าทำอะไรเอออย่างน้อยมันทำอะไรมันก็อ้อมแอมอ้อมแอมหน่อยใช่ไหม
ค่ะ ใช่
ทีนี้พอหมดยุคแปดปุ๊บตำรวจไม่อยู่แล้ว
กล้ามาก
กองเชียร์มา
เดี๋ยว ตัวหนุน
เออตัวหนุนมา
เขาเรียกว่ามาแล้ว
เออ
สหายเราเขาเรียกว่าอะไรนะตัวส่งตัวส่ง
เออของ ผู้ ผู้ร่วมอุดมการณ์เออนั่นแหละเออตัวยุมาแล้ว
ตัวส่งตัวยุตัวยุนะคะ ดาวช่วยเหลือ
เออกองเชียร์มาเลยพี่เอาเล
กองเชียร์ เออแล้วกองเชียร์นี้ไม่สนด้วยว่าใครดีใครร้ายนะ
ย อืม
อยู่กับใครส่งเสริมคนนั้น
อ่า เห็นไหมเนี่ยถ้าคุณเข้าใจเข้าใจระบบทางฮวงจุ้ยนะคุณจะ
เอาแล้วเว้ย
คุณจะรู้ว่าทำไมอาจารย์ถึงเครียดทำไมอาจารย์ถึงพยายามจะผลักดันให้พวกเราแก้ไข
อืม
เพราะว่าห้าที่มันอยู่กลางบ้านเรา มันไม่มีตัวเฝ้าแล้วทีนี้มันมีแต่ตัวยุอย่างเดียวพอตัวยุมาปุ๊บเนี่ยปีหน้า ก้าวมาเต็มๆแล้วเข้ามายุแล้วเสร็จปุ๊บอีดาวจรขาจร
เออ สามสาม
เออเด็กเด็กแว้นมาเลย
ว้า
เด็กแว้นประจำปีมาเป็นเป็นเป็นหมายเลขสาม
ว เออ ค่ะ
เออเอาเลยไหมพี่พี่เอาเลยไหมเนี่ยทีนี้มันก็โหยชวนกันไปเละเทะ
เออ
นะอาจารย์ถึงบอกว่าบ้านไหนไม่ได้ทำฮวงจุ้ยนั้นเละเละเทะแน่นอนเลยทีนี้ไม่พอนะนึกว่าปีหน้าปีถัดไปจะดีขึ้นปีถัดไปไอ้สองมาอีก
เออ อันนี้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวบอกก่อนดาวสองดาวสอง
เออฮะ อันนี้มึงอัน
ดาวดาวสองดาวสองอยากรู้ไหมดาวสองอยากรู้ไหมเป็นอะไร
เออเออ
อ๋ออาจารย์เรียกดาวประตูใหญ่
อืม
แต่สงสัยจะเป็นประตูมารนะเพราะเป็นดาวร้ายที่ทำให้เจ็บป่วยนะคะแหมเหมือนเหมือนประตูที่จะผ่านเข้าไป
อืม อืม อืม
ยังนรกภูมิเลยนะ
อืม นั่นแหละ
คือดาวสองเนี่ยเป็นดาวดำอยู่แล้วนะคะแล้วเป็นเรื่องเกี่ยวกับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยโดยตัวของเขาเองเนี่ยเขาได้ชื่อว่าเป็นดาวแพทย์สวรรค์นะแต่ว่าอืม
อ่า ใช่ทีนี้มันหมอมันไม่ดีอ่ะมันหมอมันเหมือนหนังจีนอ่ะ
เขาเรียกหมอปีศาจ
เออพอหมอหมอดีก็รักษาคนหมอไม่ดีก็
จ้ะ ยาพิษ
เออวางยาเนี่ย
ใส่ไปไซยาไนด์
เนี่ยเนี่ยมีเห็นไหมมีวางยามีตัวไม่สบาย
มาแล้ว เออ
ไอตัวอุบัติเหตุไอตัวยุอยู่รวมกันสามตัวเพราะฉะนั้นพื้นฐานเอาแค่ยุอย่างเดียวเนี่ยบ้านบ้านไม่ได้ทำฮวงจุ้ยเนี่ยเตรียมตัวเละแล้ว
นี่นี่ นี่เดี๋ยวเราจดไว้เลยนะ
เออ
เมื่อไหร่ก็ตามที่สองห้าอ่ะสองห้าเก้า
เออ
สองห้าเก้ามาอยู่ด้วยกันเนี่ย
เออ
เราคาดว่าจะมีโรคระบาดรุนแรงอีกรอบหนึ่ง
เออวุ่นวายอีกเนี่ยมันก็อย่างเงี้ยแหละ
หรือว่าอาจจะมีความเจ็บป่วยชนิดที่แก้ไม่ได้อ่ะอืม
อ่า ใช่คือโรคระบาดเนี่ยมัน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 ได้หลายอย่างนะกระทั่งสงครามก็คือโรคระบาดอย่างหนึ่งเหมือนกันนะการทำให้คนเสียชีวิตทำให้คนตายเนี่ย
อืม อื
อ่าอาจจะด้วยของอ่ารังสี
มบาดเจ็บล้มตาย อ๋อโอ้นี่ป๋าพูดนี่ป๋ามองไปถึงอะไรนะอาวุธชีวภาพเลยเหรอ
อะไรพวกเนี้ย เอาไม่ไม่ก็ไอ้ที่มันมีมันก็อย่างนี้แหละมันก็เดี๋ยวนี้คือเขาถึงบอกเลยว่า
เขาเขาก็ว่ามันก็ใช่นะเขาก็ว่ามันก็ใช่นะ
มันเป็นการลดประชากรลงไปอย่างที่อาจารย์บอกว่ามันจะเหลือแค่หนึ่งส่วน
อืม เขาเขา คือคือเขาเรียกว่าอะไรนะ ใน ใน conspiracy theory เนี่ยเขาว่านั่งคุยกันแล้วในมุขมนตรีของเขาเนี่ยนะ
อืม เออ
นั่งคุยกันแล้วว่าทรัพยากรในโลกนี้มันเหลือไม่พอ
ไม่พอ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องลดประชากรเขาเรียก depopulation นะคะ depopulation เนี่ยมันจะมีเวลาวิวัฒนาการของมนุษย์ถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเนี่ย
อ่า เออ เออมันก็ต้องลดลง
โดยระบบโดยระบบของเขาเองเนี่ยมันก็จะมีการ
ถูก
depopulation โดยตัวมันเองอยู่แล้วนะคะ
ถูก
เกิดจากอะไรเกิดจากการอดอยากนะคะเกิดจากการสงครามเนี่ยแหละนะคะเกิดจากการ
อืม อืม โอ้โหสารพัด
โรคนะคะ
แล้วคนเนี่ยนี่พฤติกรรมคนด้วยเหมือนที่เขาเอาหนูมาทดลองอาจารย์ได้ไหมพอถึงมันมันเพิ่มจุดถึงจุดสูงสุดแล้วใช่ไหม
แล้วก็ อ๋ออืม ใช่ใช่ใช่
มันจะกลายเป็นหนูอีกพวกหนึ่งที่อินดี้ไม่มีคู่ไม่ใช้ชีวิตอยู่ตัวคนเดียวสันโดษ
ไม่ไม่ไม่ใช่อินดี้เฉย
แล้ว
inert ด้วยไม่ทำอะไรด้วย
เออ ไม่ทำอะไรเลยแล้วก็
ไม่ ในช่วงเวลานั้นคือไม่มีวิวัฒนาการใดๆกินอย่างเดียวนอน
แต่งตัวอย่างเดียว เออนะ ดู
มีชีวิตกับตัวเองอย่างเดียว
กิน กินกับนอนไม่แต่ว่าชอบเหมือนกับอยู่กับตัวเองอะรักตัวเองแบบ
ทำอะไร อืมปรนเปรอแต่ตัวเองเหรอ
หลงหลงตัวเองเออนั่นแหละแล้วมันก็ทำให้สังคมมันแบบเละหายไปหนูเกือบสูญพันธุ์แล้วเดี๋ยวพอถึงจุดหนึ่งมันก็ค่อยกลับขึ้นใหม่สังคมอันนี้คือไซเคิลนะพุทธเจ้าบอกแล้วเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป
อืม อืม ใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นมันไม่ได้แปลกเพียงแต่ว่าถ้าเราเข้าใจเราเตรียมตัวพร้อม เราแก้ไขทันมันก็ทำให้เราไม่ไม่มืดอะไม่บอดแล้วก็เราก็มีโอกาสรอดในสถานการณ์แบบนี้
รู้รู้ไหมเขาเขาบอกว่าเทคนิคหนึ่งที่เขาสำหรับการ depopulation คืออะไรรู้ไหมคือการทำให้คนคนมนุษยชาติอะทำลายตัวเอง
อืม อืม
คือพูดง่ายๆว่าฆ่าตัวตายเองอะ
อืม
ด้วยความผิดหวังทางเศรษฐกิจด้วยความที่ไม่สามารถจะมีชีวิตอยู่ได้ในในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้หรือ
นั่นแหละ ข้าวยากหมากแพงเหมือนที่อาจารย์บอกนั่นแหละอาหารไม่ม
นั่นแหละถูกต้อง มีปัญหาหรือว่าจิตตกซึมเศร้า
ี เออ
โดนจากอะไรหลายๆอย่างเนี่ยนะคะ
เออแต่พอพวกคนเริ่มเดือดร้อนไม่มีกิน
อืม
มากขึ้นเรื่อยๆก็เริ่มมาฆ่ากันเองเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็จะเป็นไซเคิลมันก็ประมาณนี้
อืม
ประวัติศาสตร์สอนเรามาแบบนี้นะยังไงมันก็เป็นแบบนี้และไอ้เรื่องที่ป๋าบอกหนูเนี่ยเขาไม่ใช่ทดลองครั้งเดียวแล้วมันเป็นแบบนี้ครั้งหนึ่งแล้วเขาสรุปเลยนะเขาทดลองกี่ครั้งมันผลมันก็ออกมาเป็นแบบนี้ทุกครั้ง
เขาเขาระยะเวลาทดลองทั้งหมดเนี่ยประมาณสิบห้าปีนะคะสิบห้าปีแล้วเขาทดลองหลายไซเคิลมาก
อืม อืม
วันหลังก็มาเล่าเรื่องนี้นะสนุกดีอืม
เออ อ่ะนี่ก็บอกไว้เหมือนเดิมนะให้ตระหนักแต่อย่าตระหนกนะครับเพราะฉะนั้นเรียนรู้แล้วก็แก้ไขทางฮวงจุ้ยไว้ซะ
ค่ะ เตรียมตัวไว้เตรียมตัวรับมือไว้
เออนะก็ไปเรียนกับพระอาจารย์หรือมีโอกาสก็เรียนที่ฮวงจุ้ยสัญจร
ค่ะ
ย้อนดูคลิปต่างๆเนี่ยเราโม้ไปเรื่อยเปื่อยแล้วก็สอดแทรกเรื่องความรู้ให้คุณไปเรื่อยๆนั่นแหละฟังเหมือนเป็นเพื่อนแล้วกันจะได้เข้าใจฮวงจุ้ยอาจารย์มากยิ่งขึ้นวันนี้สองคนลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ